สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งพี่น้องมุมสูง แม่นมุมสูงอยู่บ่ล่ะ นี่ครับให้เบิ่งบริเวณเนี่ย ภาพมุมนี่ครับมุมของโดมแบบสวยงามครับ สวยงามสะอาดสะอ้านครับนะครับ ที่สำคัญนี่พี่น้อง หน้าเขานะครับโอ้ยกำลังงามสวยงามเลย เห็นมุมนี้เลยอยากให้พี่น้องเบิ้งครับ เขียวขจีเลยงามมึงเนี่ย พี่น้องเบิ้งนี่ครับ ผู้อยู่บ้าน ผู้อยู่ไกลบ้านไกลซองนะครับเนาะผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้า นี่ครับอยากให้เบิ้ง คือสิกินฮอดบ้านเนี่ยครับเนี่ย บ่าวตุ้ยเป็นตัวแทนนี่ครับทายพี่น้องเบิ้ง อืมนี่ครับต้นนี่ล่มมึงนะ มือลมพัดแห้งมือฝนนะครับเนี่ย ล่มได้ไหม เออบ่ธรรมดาตัว ตัวครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศข้างหน้า ครับ บ้านโดมเพิ่น บ้านใหญ่ครับนะเป็นบ้านใหญ่ สวยงามเลยอุ้ยพี่น้องฟังเสียงลมนะครับ ลมสิหนาวนะบ่ เสียงตายพี่น้องไอ้นี่ <laughs> เนี่ย พอดีขึ้นมาแล้วมันงามพี่น้องเลยจะถ่ายพี่น้องเบิ้งนี่ครับ มันเนี่ย <laughs> ยางไตกำแพงเมืองจีนได้เนี่ย พี่น้องเอ้ยแม่ก็ไม่ได้ทุ่มเทสำใด <laughs> ว่า โอ้ย เห็นเฟื่องแล้วคิดฮอดลูกสาวเด้มึงนะ เฟื่องเหลืออยู่ก่อนหนึ่งมึงนะ พอเฮ็ดบ่มึงนะ สื่อมาโอ้ยพี่น้อง เห็นเฟื่องแล้วคิดฮอด คุณวาด นะ คนที่จมหาตลอดแหละผมอ่ะเห็นหญ้าเห็นเฟื่องไหนคิดฮอดนางเนาะ เป็นไงพี่น้องกัน พูดจากบ้านจากหน้ามาดน เห็นบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไง คักบ่ ตรงไห้ตรงหน้ามันเขียวขจีได้พุ่น อืมตัวนี้ หลังหอพักตัวเนี้ยบันไดข้างหลังโอ้นี่ครับพี่น้อง ถือว่าทดสอบความ เฒ่าของเจ้าของได้นี่ <laughs> ที่ยางตรงบ่หรือว่าเฒ่าแล้ว สากเสียงตายได้พี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องสวยงามแบบนี้ครับ โอ้ยเห็นเพื่อนอาจารย์อำนวยเลยอยากได้เด้มันเนี่ยอ่อนซ่อนอยู่เนี่ย หลังหน่อยๆแล้วเปาะเนี่ย เนี่ย หลายแสนอยู่ได้นะเป็นแสนสองแสนมาได้ครับนั่นนะ ครับ เดี๋ยวบ่ไกลเกินเอื้อมดอก โอ้ยมึงไงพี่น้อง ให้เบิ่งให้งามนะมุมนี่ ก็ ก็ตกแห้งเนี่ยท่วมเลยพี่น้องน้ำเท่านี้ พี่น้องเนี่ยสวยงาม อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็จะเทือนนั่นนี่บัดนี้ โอ้มันเสียบบัดนี้ร่องเหนียวเนาะ พี่น้อง ลมหนาวกำลังมาพี่น้องมันแม่นเดือนที่หนาวอยู่บ่ล่ะครับกรกฎาสิงหากันยา แม่นบ่พี่น้อง ไม่ว่าลมฝนบ่ ลงก่อนพี่น้องลมแห้งคักอู้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหอกัน นี่น้อง ไหนกับนั่นบ่ได้เข้ามาถ่ายจักเทื่อ ว่านมาถ่ายเบิ่งดู นี่ ครับพี่น้อง โอ้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเตียงโอ้ห้องละสี่คนตัวนี้ พี่น้องนี่ โอ้ห้องน้ำมีสิ่งมีหยังอีก เอ้า ท่าก็ท่า นี่ โอ้ขอท่าขอท่าพี่น้อง นี่ครับห้อง บางคนก็มีส่วนบางส่วนก็เอามาไว้นะครับ อืมเนี่ย อืมบัดนี้ อันนี้เลยบัดนี้ มีห้องน้ำในตัวมีสิ่งด้วยครับเนี่ย นี่ก็ก่อสร้างอีกบัดนี้ สงสัยมีแนวเสียอีกแล้วนี่ ครับ น้ำ ล้นแล้วครับน้ำก็ไหลแล้ว ลมแห้งตรงนี้ สิประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ยังกระทายพี่น้องเบิ่งเบิดตัว นั่นบ่ครับ พี่น้องตามเบิ่งพวกกระทายตัว มีหยังกะ ถ้าไปเอาเจวาดมาบ่เนาะ มึงเนี่ยงางามก็ดอกซ่อน นี่พี่น้องโอ้มันซ่อนหญ้า เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้ายังพอไหมครับเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องครับต่อไปดิซิบ่ได้ถ่ายอันนั้นนะครับเด้อบัดนี้ส่วนทั้งห่านทั้งหยังบ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นตามกฎตามกติกานะพี่น้องเนาะต่อยช่องใหญ่ช่องหลักเพิ่นถ่าย เดี๋ยวสิถ่ายเฉพาะ หลังเวทีนะพี่น้องเด้อบัดนี้ น้องๆสัมภาษณ์คุยเอาเลยเนาะถ้ามีจังหวะถ้ามีโอกาสจะคุยๆลูกๆเอา เพราะว่าเทิงห่านเขาต้องเอ็ดตามกฎกติกานะพี่น้องเนาะผู้ใดถ่ายก็คือว่าไม่มีมารยาทนะครับ ตามมันสามารถสำนึกแหละเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่าไว้แล้วครับเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับคลิปหน้าจึงพอไหมครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องให้ทะยานเข้าสู่ เก้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ อีกพันกว่านะพี่น้องซอยๆผมนะ เอา ซอยๆดันนะครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ